ติ๊นา ศุภนาฎรับแล้วขับรถชนคนช่วงสงกรานต์ยืนยันไม่ได้หนี หลังจากที่มีข่าวอักษรย่อออกมาว่ามีคนมาร้องสื่อว่าถูกนักแสดงสาวหล่ออักษรย่อแมทริกซ์ปันขับรถชนคนช่วงวันสงกรานต์ผู้บาดเจ็บอาการสาหัสล่าสุดนักแสดงสาวหล่อติ๊นา ศุภนาฎจิตตลีลาได้โพสต์ภาพข้อความใน IG ยอมรับว่านักแสดงคนดังกล่าวเป็นตนจากข่าวเกี่ยวกับอุบัติเหตุเมื่อวันที่ 15 เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2566 ที่ใช้อักษรย่อว่าดาราสาวหล่อต่อจุดนั้นดาราคนดังกล่าวคือติ๊นาเองค่ะภายหลังเกิดอุบัติเหตุติ๊นาไม่ได้หลบหนีไปไหนและได้อยู่ช่วยเหลือคู่กรณีที่บาดเจ็บจนกระทั่งคู่กรณีเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลและติ๊นาได้ให้ความร่วมมือกับพนักงานสอบสวนตามกฎหมายปัจจุบันติ๊นายังอยู่ในอาการช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งนี้ติ๊นาเป็นห่วงและกังวลกับอาการบาดเจ็บของคู่กรณีเป็นอย่างมากขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงช่วยให้คู่กรณีหายจากอาการบาดเจ็บโดยเร็วติ๊นาเสียใจและขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะและพร้อมที่จะรับผิดชอบกับอุบัติเหตุครั้งนี้อย่างเต็มที่ค่ะ